สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MTalks นะครับ ฟังแล้วฟิตนะครับ กับบรรยากาศวันเสาร์ 2 ทุ่มนะครับ ไม่รู้ใครกินข้าว ใครเพิ่งอิ่มหรือเปล่านะครับ หรือใครเพิ่งกดเข้ามาดูก็แล้วแต่นะครับ ก็แน่นอนครับ รายการ MTalks นะครับ ก็ผมคาดกับทีมงานทุกคนคาดหวังว่าใครฟังรายการนี้นะครับ คุณต้องได้อย่างน้อยก็คือแรงบันดาลใจนะครับ ของการลุกขึ้นไปออกกำลังกาย หรือว่าดูแลตัวเองครับ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ ภาพแบบนี้แน่นอนครับ วันนี้เราอาจจะไม่ได้มีการมาไลฟ์ให้เห็นเรื่องของการ test ความฟิตหรือ VO2 Max นะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าใครได้เห็นคอนเทนต์ที่เรา PR ออกไปแล้ว แล้วก็ฤดูกาลการวิ่งมันกลับมาแล้วครับ โดยเฉพาะเรื่องของการวิ่งที่ไม่ใช่วิ่ง road นะวิ่ง trail นะครับ ผมว่าหลายๆคนก็คงมือใหม่มือเก่าเนี่ย โดยเฉพาะเท้าใหม่ฝีเท้าใหม่มือใหม่นะครับ ที่อยากรู้ว่าวิ่ง trail มันต้องเตรียมตัวอย่างไร และที่สำคัญครับ อุปกรณ์ครับ ผมว่าน่าจะเป็นงานวิ่งที่เรื่องอุปกรณ์เนี่ยจะต้องมาเลยนะครับ ใครอยากจะรู้ว่าคนที่เขาวิ่ง trail มีประสบการณ์การวิ่ง trail เยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญนะฝีเท้าดีนะครับ ติดโพเดียมมาหลายรายการด้วยนะครับ เขามีมุมมองเกี่ยวกับการเลือกอุปกรณ์อย่างไรครับ คนนี้แน่นอนครับ ไม่พลาดเลยครับผม คุณต๊อบครับ คุณต๊อบอยู่ไหมครับ แอดต๊อบของเราครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ โอ้โห เหมือนจะนัดกันใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
<laughs> เหมือนนัดมา
สวัสดีครับคุณต๊อบครับ เหมือนนัดมา
ครับผม
อยู่ที่ไหนครับผม บรรยากาศตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้อยู่
ที่พักโรงแรมบ้าน
ที่บ้านครับผมอยู่ในห้อง
จังหวัดไหนครับ
<chuckles>
อยู่ที่จังหวัดไหนครับคุณต๊อบ
อยู่กรุงเทพครับแถวสวนหลวงร9ครับผม
โอเคนะ คุณต๊อบบอกว่าไม่ได้เจอกันนาน ผมคือเป็นเพื่อนกันในเฟซแหละ แต่ว่าถ้าเจอตัวกันเนี่ย เอ๊ะอย่างวันนี้นับว่าเจอกันไหม ไม่เจอ เพราะเรา ออนไลน์คุยนะครับ
<laughs>
ทุกท่านครับก็
ใช่ครับ ติดตามกันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้พบปะใครก็เจอใน Facebook อย่างเดียว
ครับผม เอางี้ก่อนกันคุณต๊อบ หลายคนอาจจะรู้จักคุณต๊อบแล้ว หรือบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักคุณต๊อบครับ คุณต๊อบเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อสรัญญพงศ์นะครับผมชื่อเล่นชื่อต๊อปครับผม หลายๆคนที่รู้จักนะครับก็จะเรียกแอดต๊อปนะครับเพราะว่า ทำเพจด้วยครับเพจ Trail 25K and Flat Run ครับผม ตอนแรกขอเกริ่นเรื่องเพจก่อนตอนแรกตั้งชื่อเป็นเพจ Trail 25K เฉยๆก็คือวิ่งเทรล พอดีเพจผมมีแอดมิน2คนก็พอดีผมวิ่งเร็วอีกคนนึง อยู่แนวหลัง <laughs> รุ่น DNF อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
<laughs>
อยากให้แชร์ทั้งสองมุมมองอะไรเงี้ยครับทั้งแบบนักวิ่งที่แบบเร็วๆอยู่ระดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทั้ง สายนี้ cut off ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเติม flat run เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผมประมาณนั้น
เมื่อกี้ที่ได้ยินนี่คือมีแอดมิน2ท่านใช่ไหม อย่างคุณต๊อบนี่ต้องถือเป็นแนวหน้า
ใช่ครับผม
อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นแนวเยื้องๆมาด้านหลังหน่อย ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองของแนวหน้านะ
<laughs> แนว ครับผม แนวนี้สายดี
คุณต๊อบ
cut off ครับ
<laughs> แนวนี้ cut off นะครับ
<chuckles>
คุณต๊อบ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ย้อนกลับไปเหมือนทีมงานส่งข้อมูลมา พฤศจิกา 2020 กี่ปีวะเกือบ2ปีนะคุณต๊อบเคยมา test ความฟิตที่ร้านใช่ไหมครับทีมงานมีภาพไหมนี่ภาพนี้ตอนนั้นเป็นไงมั่งตอนนั้นนี่คือเหมือนก่อนโควิดหรือเปล่าวะหรือช่วงโควิดจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ช่วงโควิดพอดีครับช่วงโควิดที่หยุดไปสักประมาณช่วงน่าจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าโควิดระลอกแรกๆเลยครับที่หยุดยาวๆใช่ครับ
อืม อืม
เพราะว่าจำได้ว่าไม่ได้วิ่งเลยแล้วก็ไปเทส
อืม
<laughs>
ท่านผู้ชมครับเขาเจอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าผมเจอเขาครั้งแรกผมมีมุมมองกับเขาอย่างไรนะครับแล้วก็ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ซ้อมเลยแล้วเขาก็มาวิ่งดูเขาก้าวดูเขาก้าวมีผลไหมทีมงานมีผลไหมว่าพี่ท็อปแอดท็อปของเราเนี่ย VO2 max เท่าไหร่ผมจำไม่ผิดก็เกือบ6นั่นไงขึ้นมาเนี่ยครับผมคือคนไม่ค่อยซ้อมของเรานะครับผมโอ้โหสุดยอดคุณท็อปเข้าสู่วงการการวิ่งเริ่มต้นวิ่งยังไงเนี่ยครับ
เข้าสู่วงการการวิ่งยังไงใช่ไหมครับ
อืม
เริ่มแรกเลยคือแต่ผมอ่ะ พี่ผม ไปเริ่มสนใจการวิ่งก่อนแล้วผมก็เป็นผู้ติดตามก็ไปได้ไปพักไปเที่ยวไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สนุกสนานแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปทำธุระที่อุดรธานีครับแล้วพี่ผมติดตามเพจวิ่งอยู่แล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่ามีงานวิ่งที่อุดรเขา walk in ได้นะ ก็เลยอ่ะไหนงานไหนอ๋ออยู่แถวที่โรงแรมที่พักพอดี ก็เลยว่าก็เดินไปสมัคร วันเสาร์วันอาทิตย์วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอวันอาทิตย์6 โมงเช้า ก็ลงวิ่ง10 กิโลสมัคร10 กิโลนะครับแบบมินิมาราธอนระยะ อันนี้ครับแล้วก็พอวิ่งเสร็จปุ๊บ จำได้เลยว่าวิ่งได้55 นาที ครั้งแรกเลย
โอ้โห ได้ดีกว่าที่กูซ้อมมาเป็นปี <laughs> ต่อครับ
<laughs> ก็คือวิ่งเสร็จปุ๊บ จบ ก็ เหนื่อยดีแต่แบบก็เนี่ยก็ภาพตามนี้เลยครับรูปภาพเสื้อผ้าอะไรก็ยังแบบยังไม่มีอะไรแบบก็ใส่แบบนี้วิ่งก็เขามีประกาศรับรางวัลคนที่ติดถ้วยรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับติดโพเดียมแบ่งกลุ่มอายุไป
อืม
พอได้ยินคนที่ เขาเรียกว่าคนที่ได้ถ้วยคนที่5ของรุ่นอายุอย่างเงี้ยครับบอก45 นาที เราก็เลย
อืม
เราก็ตบมือดีใจดีใจโอ้เก่งจังเลยเราก็นึกขึ้นมาในใจนึกขึ้นมาในหัวอยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาเฮ้ยอยากได้บ้างว่ะ ทำไงดีวะ เฮ้ย คือตอนนั้นยังไม่มีความรู้เรื่องความการวิ่งอะไรเลยด้วย ก็เฮ้ยห่างกันแค่10 นาทีเราคงทำได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยคิดได้แค่นั้นเลยอยากได้ก็เลยพอหลังจากนั้นกลับมากรุงเทพกลับมาที่บ้านก็เล่าให้ที่บ้านฟังว่าเราไปวิ่งมาอย่างนี้
อืม
ก็เลยถามที่บ้านว่าอยากได้ด้วยทำไงอ่ะ ที่บ้านบอก ก็วิ่งเร็วๆสิ <laughs> พูดแค่นี้เลยผมก็อ้าวเหรอ พูดงานก็ต้องวิ่งเร็วๆเนาะถึงจะได้ถ้วยหลังจากนั้นก็เปิดเพจวิ่งแล้วก็ดูว่ามีงานไหนแถวบ้านเราบ้างแถวสวนหลวงอะไรเงี้ยก็สมัครงานวิ่ง ครั้งที่2ที่สวนหลวงครั้งที่3ที่จตุจักรมั้งครับถ้าจำไม่ผิดแล้วครั้งที่3ก็ติดถ้วยเพราะว่าได้45นาทีแล้ว
เริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจก็ไม่มีเริ่มต้นจากการที่ญาติๆเขาไปวิ่งก็เลยลงวิ่งด้วย เข้า 55นาที
ใช่
ครับผมวิ่งเดินตอบมา55นาทีหลังจากนั้นก็วิ่งให้มันเร็วขึ้นตามที่เขาบอกไม่กี่ครั้งเนาะก็ติดโพเดียมเลยแล้วอยู่ดีๆยังไงมั่งครับทำไมตอนนี้ผมเห็นอะส่องเฟซคุณต๊อบอยู่พักหลังๆมาเนี้ยจะเป็นในเรื่องของเทรลซะเยอะใช่ไหมครับ
ครับผมก็
หลงรักอะไรเขาครับ
คือหลังจากที่ผมวิ่งถนนอยู่สักพักหนึ่งคือ แล้วก็คือพี่ผมชอบวิ่งเทรลมากกว่าอยู่แล้ว ก็แล้วทีเนี้ยผมก็ได้ติดตามไปด้วยแล้วก็ ไหนๆเราก็ติดตามพี่เขาไปแล้ว มันก็น่าลองนะ เราก็เลย สมัครวิ่งครั้งแรกวิ่งเทรลก็เลยเริ่มเข้าเทรลครั้งแรกเมื่อปี18งานตะนาวศรี แล้วก็ไปฮ่องกง เขาเรียกว่าอะไรนายดากอนฮ่องกงเทรล50 โลก็คือระยะ ultra เลยครั้งที่2ก็ถัดมา
อืม
ประมาณ 2-3 เดือนประมาณนี้ครับก็วิ่งเลย แล้วก็หลังจากนั้นคือก็เลยรู้สึกชอบเพราะว่า
อืม
คือพอเราวิ่งเข้าไปในป่าเราวิ่งอยู่คนเดียวมันก็ร่มรื่น แล้วก็แบบบรรยากาศดีพอไปถึงจุดยอดเขาตอนที่ผมไปวิ่งฮ่องกงครับคือมันวิวมันสวยมากคือแบบ เราจะหาไม่ได้ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเองแล้วหรือว่าเราเป็นคนทั่วไปอ่ะเราจะไม่ไปแน่นอนที่ตรงนั้น แล้วเราก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นมาก็ เสพติดการวิ่งเทรล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการวิ่งเทรลเนี่ย
อืมอืม
มันวิ่งวิ่งหยุดหยุดเดินขึ้น uphill downhill อะไรอย่างเงี้ยครับเดินขึ้นเดินลงมันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ความเร็วอย่างเดียวอะไรเงี้ยความอึดด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ทั้งวิวความบรรยากาศหลายๆอย่างมันทำให้เรารักในการวิ่งเทรลพอเราวิ่ง
ครับ
เราก็จะได้รูปแบบนี้ครับสวยๆ
อ่า โอเคได้เออสวยทุกรูปเลยคุณต๊อบสวยทุกรูปเลยเนี่ยโอเคตอนเนี้ยผมว่าหลายๆคนน่ะที่อยากจะรู้เชิงลึกมากขึ้นนะคุณต๊อบจากปากนักวิ่งแนวหน้าเนาะว่าไอ้เรื่องการวิ่งเทรลเนี่ยคุณต๊อบลองอธิบายหน่อยนะครับว่ามันมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างกับการวิ่งเทรลครับ
การวิ่ง trail มีกี่ประเภทใช่ไหมครับ คือ
อืม
ในความเข้าใจของผมนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมาก็คือมันจะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบ speed trail แบบที่สองคือแบบ technical ก็คือแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ speed trail ก็คือแบบ trail ที่มีระยะความชันกับพวกเกณฑ์ความชันที่ไม่มาก แล้วก็เป็นทาง
อืม
trail ที่แบบ เหมือนกึ่งถนนนะครับ เป็นถนนเรียบๆ rolling บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็
อืม
จะเน้นความเร็ว คือความเร็วที่เรียกว่า speed trail เพราะว่า มันจะความเร็วจะใกล้ๆกับการวิ่งสายถนนทางราบเลยครับ แต่เพียงที่เนี่ยแบบนี้ครับ เราจะวิ่ง
อย่างนี้ไหมครับ
ทางแบบนี้เลยครับ ก็จะวิ่งยาวประมาณนั้นเลยครับ
อ่า
แล้วก็เป็น rolling แบบ ขึ้นเนิน แล้วก็ลง แล้วก็วิ่งยาวแบบนี้ครับ ก็สามารถวิ่งเร็วได้
ครับ
แล้วก็อันที่สองแบบ technical ก็คือที่จะต้อง ปีนป่าย หรือว่าการ แบบ ใช้เทคนิคเพิ่มเติมพวก เวลาเราการวางเท้าหินลอยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี้ยครับ การขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะต้อง ใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือต้องมีทักษะเนี่ยอย่างเงี้ยครับผม
อืม อย่างนี้ป่ะ
เข้าเทใช่ครับ
อ๋อ
ก็เกณฑ์ความชันจะสูง ก็ขึ้นมันก็จะมีสกอร์ขึ้นตามความเขาเรียกว่าอะไรตามระยะแล้วก็ถ้าสนามไหนที่รับรองมาตรฐานนี้ครับเขาก็จะมีเรียกว่า แต้ม ITRA อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเกณฑ์ กำหนดไว้ครับผมว่าระยะเท่านี้ต้องมีเกณฑ์เท่าไหร่ประมาณนี้ครับผม
เทคนิคครับเทคนิคของการวิ่ง downhill ของ downhill ต๊อบมีไหม
เทคนิคในการ downhill ใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจะฝึก ในการ วิ่งถนนรอบขาให้มันดีกว่าดีด้วยก็คือแบบสมมุติว่าเราอาจจะวิ่งถนนอยู่ที่ pace 6เราจะต้องลองฝึก
อืม
pace 5 pace 5.3 บ้าง เพื่ออะไรตอนที่ downhill อ่ะบางทีอ่ะ เรากลัวการลื่นล้มไถลบางทีการ downhill อ่ะมัน เขาเรียกว่าจังหวะการก้าวมันจะแรงผลักมันจะเยอะกว่ามันเหมือนจะเราจะเบรกไม่อยู่อะไรเงี้ยครับเราจะต้องกล้าที่จะก้าวด้วย
อืม
กล้าที่จะย่างเอาเท้าเรา
อืม
ก้าวไป เหมือนแล้วก็ วิธีของผมที่ผมใช้คือผม ไม่กลัวในการวางเท้าเราจะต้องใส่เต็มเท้า
หนึ่งคือคุณก็ต้องฝึกรอบขาโดยเฉพาะรอบขาที่เร็วขึ้นกว่าปกติหน่อยนึง
ใช่
สองคือไอ้คำว่าวางเต็มเท้านี่คืออารมณ์แบบมั่นใจในการวางเท้าเหรอคุณต๊อบใช่ไหม
ใช่ต้องมั่นใจในการวางเท้าใช่ครับ
อ้าวแล้วงั้นผมก็สวนเลยแล้วกัน uphill เหรอครับ แล้ว uphill มีไหม
Uphill
อืมหรือว่าต้องฝึกแรงเยอะ
Uphill ใช่ครับ uphill คือ มันจะเกี่ยวข้องกับ คือถ้าในส่วนตัวของผมนะ มันจะเกี่ยวข้องกับ heart rate ของเราด้วย เพราะว่า
อืม
เวลาเรา uphill หัวใจเราจะต้องแบบ หัวใจเราจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะเต้นแรงขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
มันจะเหนื่อย
ครับ
เราต้องฝึกความอึด ในความอึดด้วย
อืม
แล้วก็เวลาเราขึ้นเนี่ย อย่างผมใช้อย่างนี้ ผม jog ขึ้นแบบ อึดแบบนับ39แล้วเดิน เพราะว่าบางทีอ่ะ
อ๋อทำเป็นรอบแบบทำเป็น
ใช่
interval เหรอ
ใช่ครับบางทีเราก็จะต้อง jog ขึ้นแบบ บางทีเขาเรียกว่าอะไร39แล้วก็พักเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอาไว้มีสูตรไว้มีสูตร
ขาเราจะต้องแข็งแรงประมาณนั้นเลย
คุณท็อปเนี่ยคนกรุงเทพหลายๆคนดูอย่างเงี้ยอยากจะเริ่มซ้อมหรือคนต่างจังหวัดด้วยก็ได้มันจะต้องมีสนามซ้อมแนะนำไหมถ้าอย่างเงี้ย
สนามซ้อมมีครับผมก็อย่างถ้าใครที่อยู่แถวกรุงเทพอย่างเงี้ยครับผมก็จะมี
อืม
ที่เขาถ้าใครใกล้ฝั่งทางเขาเรียกว่าอะไรฝั่งโซนประเวศ โซนบึงกลุ่มโซนรามอินทราฝั่งทางเนี้ยผมแนะนำให้ไปทางบ้านนานครนายกก็จะมี
อืม
เขาเรียกเขาตีนไก่หุบเขาตีนไก่
เขาตีนไก่อืม
ใช่ครับผมแล้วก็ ที่แถว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะคุณท็อปใช่ในภาพนี้ป่ะ
นครนายกก็จะมีจปรใช่ครับผม
ในภาพนี้คือเขาตีนไก่เหรอครับ
ใช่ครับผมคือก็จะมีวิว
อ๋อ
ที่หุบเขาตีนไก่เขาจะเป็นที่เขาเรียกเขาตีนไก่เพราะมันเป็นสามแง่งสามตีนพอดีสามขาพอดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
feel มันก็จะคนละอารมณ์กันอะไรเงี้ยมันก็จะได้
อืม
นิ้วหนึ่งเป็น technical สุดๆอีกนิ้วหนึ่งเป็น speed อีกนิ้วหนึ่งเป็นแบบมีน้ำตกด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม โอ้โห
คนละ feel อย่างเงี้ย
แสดงว่าไปคุ้มนะตีนไก่เนี่ยเนี่ยใครคุณเตสป่ะคุณเออ
ก็ ใช่ครับเนี่ยครับน้ำตกตีนไก่ใช่ ก็จะได้ภาพสวยๆมาประมาณนั้นครับ
โอ้โห โอเค
แล้วถ้าใครอยู่แถวโซนบางนาทางบางปะกงเนี้ยครับไปทางเขาฉลากได้ครับผมศรีราชา
ครับ อ่าศรีราชา
ใช่ครับถ้าใครอยู่โซนนครปฐมก็สวนผึ้งครับราชบุรีก็จะเป็น
อืม
ทางเทือกเขาตะนาวศรีพวกนั้นเลยครับ
ซุปเปอร์ตีนไก่กับต้มเล้งคุณต๊อบเลือกอะไรครับผมนี่เราน่าจะข้ามไปแล้วคำถามนี้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นคุณวุฒิชัยคุณต๊อบถามว่าแล้วสนามไหนอะที่คุณต๊อบแบบไปแข่งป่ะน่าจะหมายถึงแข่งเนาะหรือไปซ้อมก็ได้แล้วประทับใจไหมครับ
<laughs> อ๋อสนามที่ประทับใจเหรอครับ
อืม
คือผมอ่ะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรเลสเอ ในใจนะครับแต่คือ ทุกสนามอ่ะมันจะมีเสน่ห์ของมัน จะมีเสน่ห์ในตัวอย่าง ของ CM6 อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี
อืม
เขาก็จะมี เขาก็จะมีเสน่ห์ในการที่ ขึ้นสุดลงสุดก็คือขึ้นเขาให้สุด uphill ให้สุด10กิโล uphill ไปเลย10กิโลแล้วก็ downhill ลง10กิโลอะไรอย่างเงี้ยถ้าของ UTMB ที่อินทนนท์ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งคือพอเราวิ่งวิ่งวิ่งไปเข้าไปในป่า ความร่มรื่นของบรรยากาศ
อืม
อย่างภาพของมูเซอร์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผู้จัดเขาก็จะแบบ ดูแลเป็นเหมือนคนในครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็ดูแลดี แบบ ก็วิ่งสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนั่นก็เป็นเรื่องของความชอบเนาะแต่เอาเป็นว่า
ก็ขึ้น ใช่
ทุกสนามมีเสน่ห์ของมันแหละแล้วแต่คุณจะคลิกกับสนามไหนเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่าคุณวุฒิชัยครับคุณต้องไปลองให้ครบเหมือนที่คุณต๊อบพูดนะครับผมคุณต๊อบแล้วตอนนี้หลายๆคนฟังมันบิ้วมาแล้วอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าเก่งเหมือนคุณต๊อบอ่ะมันต้องเตรียมร่างกายยังไงมี
<chuckles>
trick มีอะไรแนะนำไหมเนี่ยผมจะถามจากคุณเลยเนี่ยเพราะคุณชอบตอบว่าคุณไม่ซ้อมเนี่ย คุณจะแนะนำให้คุณซ้อมยังไงเนี่ยครับคุณต๊อบ
อ่า คือจริงๆอ่ะ ผมจะบอกว่าคือผมก็เนี่ยผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่ใช่คือมันเหมือนไม่ได้ซ้อมอ่ะ
ไม่ซ้อม อืม
คืออ่ะผมเล่าให้ฟังล่าสุดเลยละกันก่อนที่จะงาน CM6 ปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยครับช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ เออ พอดีผมก็เห็นโปรโมทของเพื่อนที่ไปวิ่งที่เขาตีนไก่นี่แหละครับเฮ้ยมันสวยดีว่ะอยากได้ภาพตอนนั้นอยากได้ภาพเอาไปลองวิ่งดูซิ
อืม อืม
อ่ะก็เลยไปเดินเล่นช่วงแรกคือพอไม่ได้วิ่งนานแบบ6 เดือน8 เดือนนะครับ ไม่ได้วิ่งเลย ที่บ้านมีลู่วิ่งก็ไม่วิ่ง
อืม
ไม่วิ่งเลยไม่ซ้อมขี้เกียจ
อืม
<chuckles> พอไปวิ่งโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อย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 จริงๆแต่พอวิ่งสัก5 โล10 โลก็ผมก็เก็บแค่นั้นประมาณนั้นประมาณ4-6 วีค ก็คือวิ่งครั้งละสัปดาห์ละ10
อืม
โล20 โลบ้างอะไรประมาณนี้ครับวิ่งแค่นั้นสัปดาห์หนึ่งมีแค่นั้นวันเสาร์วันเดียวอะไรเงี้ยครับก็ไปวิ่งที่เขาตีนไก่
อืม
ก็วิ่งแค่นั้นเลยแล้วก็ไปแข่งที่ CM6 ระยะ105 โล ก็จบที่
โอ้โหท่านผู้ชม
ใช่
อืม
คือก็จบที่5 overall แต่คือเรารู้เลยว่า
เฮ้ยอืม
ใช่แต่คือเรารู้ว่าแรงเรา คือเหมือนกับ เราสามารถไปได้อีกถ้าเราซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมคุณวิ่ง105โลคุณได้ที่ห้าแล้วคุณก็บอกคุณก็อันนี้คือซ้อมน้อยๆนะถ้าซ้อมมากกว่านี้ไปได้อีกเหรอ
ซึ่ง ใช่ ใช่ ใช่ผมมั่นใจว่าผม
อ่าเนี่ยนี่คืออะไรคือลงทุนไปยิมเพื่อถ่ายรูปโชว์เขาหน่อยหนึ่งใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ถ่ายรูปนิดนึง
อะไรอ เออ
ก็มีแต่ผมก็ ผมซ้อมวิ่งน้อยแต่ผมก็มี ตีแบดบ้างกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ว่าย
เนี่ย
ช่วงนี้ เริ่มว่ายน้ำเพราะว่าเจ็บขาก็เริ่มว่ายน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื
เอย อืม่
อแบบฝึกความอึดอะไรอย่างเงี้ยครับให้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อันนี้ งั้นคุณต๊อบผมถามเป็นอย่างนี้ดีกว่าใน1สัปดาห์แล้วกันเอาง่ายๆได้7วันอ่ะถ้าคุณต๊อบจะมีแข่งอีกสัก2เดือนเงี้ยใน7วันคุณต๊อบวิ่งแค่วันเสาร์เหรอแล้ววันอื่นๆก็คือทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ก็มีวันอื่นๆก็
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลยก็คือ เวทน้อยแต่บางทีไปตีแบดกับเพื่อนมากกว่าไปตีแบบชั่วโมงสองชั่วโมงตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เยี่ยมยอดครับ ก็ดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันแต่อาจจะต้องทำตามแบบไม่มากก็ได้เพราะนี่เป็นความเหมือนพรสวรรค์
ครับผม แต่ถ้าผม ให้แนะนำก็คือ
อืม
อยากจะให้วิ่ง สลับกับ weight training ถ้าจันทร์วิ่ง10โลพุธวิ่ง20วันศุกร์อาจจะวิ่ง10อะไรอย่างเงี้ยครับสลับแล้วก็
อืม
weight วันนั้นอังคารพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักเสาร์อาทิตย์อะไรก็ได้แล้วแต่ครับ
อืม คนวิ่ง road วิ่งระยะ half แล้วก็วิ่งถือว่าแข็งแรงพอตัวละ
ใช่
sub 2ได้หรืออะไร
ใช่
sub 3ไม่เกินไม่หลุด3 ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณก็สามารถลง
ใช่
trail ระยะดีต่อใจก็คือ20-25 ได้
ใช่ ใช่
อ่า
คือ ก็สามารถไปถึงระยะ40โลได้ใช่ครับ
แล้วคนวิ่ง full อ่ะคนวิ่ง full marathon คนวิ่ง42ได้ครับไป trail นี่เอาแบบคุณตอบได้ไหม100เลยได้ไหม
ถ้า sub 4ถามว่าได้ไหม
อืม
อาจจะได้แต่การวิ่งเทรล กฎของสนามจะมีว่า ถ้าคุณไม่เคยวิ่ง ultra มาก่อน คุณก็จะไม่สามารถสมัครระยะ100ได้
อืม เอาแบบคุณต๊อบเลยนะในมุมของคุณต๊อบแบบมีอะไรบ้างมาโชว์วันนี้ครับผมว่ามันต้องมีรองเท้าแนะนำก่อนแล้วมา
ได้เลย รองเท้าใช่ครับก็
มีไหม
รองเท้าเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไร เราต้องดูก่อนว่าเราสามารถ
ตัง
หนึ่งดูตังค์
ตังดูตังก่อนอืม
<laughs> บางคนอาจจะ ความชอบไม่เหมือนกันด้วยแต่คือหนึ่งเท้าเราเป็นลักษณะไหน เท้าเรียวเท้าแบนเท้าหน้ากว้างอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูว่าเราสามารถใช้ได้ไหมอย่างผมอ่ะ มีแบรนด์หลายแบรนด์ติดต่อเข้ามาให้ผม ลองใช้หรือว่าขอเป็น
ครับ
brand am บ้างอะไรเงี้ยคือ
อืม
ผมก็ต้องเลือกคือบางทีคือผมชอบแบรนด์นี้นะแต่ผม
อืม
เราก็อยากรับแต่บางที
มัน
เราใส่ไม่ได้เพราะคือถ้าเราใส่วิ่งไม่จริงมันก็ เราโปรโมทให้ก็เท่านั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อันนี้คือภาพโปรโมทเหรอครับเนี่ย
อันนี้คือบูชาบีบแบบใหม่อะ
อ๋อเหรอ เราโฟกัสที่เท้ากรุณามองเท้าครับมองเท้า แล้วอันนี้คือแบรนด์อะไรครับเท้าแบรนด์อะไรครับ
อย่าง อย่างผมตอนนี้ผมแต่ก่อนผมก็มีแบรนด์อื่นใช้แล้วก็ตอนนี้ผมเลือกใช้ของ ที่ผมเลือก เป็นลาสปอร์ติว่าครับก็คือแบรนด์นี้เขามีมาเป็น100
อืม
ปีแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยตอนแรกผมมองอ่ะ ผมก็เข้าใจว่ามันเป็นรองเท้าหน้าเรียวเพราะมันออกแบบมาแบบดูเรียวจริงๆคนหน้ากว้างก็ใส่ได้ผมเป็นเท้าแบนหน้ากว้างไงครับมันก็อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
พอตรงเนี้ย
อืม
มันกว้างผมก็เลย ตอบรับกับแบรนด์นี้พอมาใส่ก็รู้สึกว่า
อืม
ดีว่ะถ้าเราใช้รองเท้าวิ่งถนนไปวิ่งเทรล เราอาจจะหัวล้างข้างแตกได้อันเนี้ยต้องระวัง
อืม อืม
ทำไมถึงแบบการวิ่งเทรลต้องมีใช้รองเท้าเทรลโดยเฉพาะเพราะว่า รองเท้าเทรลจะเกาะพื้นได้ดีกว่า ใช่ฮะ
เดี๋ยวขอโชว์หน่อยได้ไหมครับ เท้าแบนหน้ากว้างนะผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยฮะ
แล้วก็ในเรื่องของดอกยางใช่ไหมคุณต๊อบ
ใช่ครับดอกยางจะเป็นดอกหน้ามันจะลึกหน่อยนึงอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
มันก็จะ
อืม
สิ่งที่แลกมาคือบางทีมันอาจจะนุ่มไม่มากพอ คือ
อ๋อ
feel มันจะอาจจะในความรู้สึกแล้วแต่คนแต่สิ่งที่ผมทำก็คือ ไปเขาเรียกว่าเปลี่ยนผ้าข้างในครับ
พื้นรองเหรอ
พื้นรองใช่
พื้นรองเหรอ
มันจะมีพื้นรอง
อ๋อ
ที่เขา บริษัทที่ทำพื้นรองเฉพาะ แบบการรองช้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเข้าไป
อ่า อ่า
ได้ feel แบบนุ่มสบาย
อืม
อุปกรณ์ช่วยสำหรับการ uphill ที่บอกว่าบางคนขาไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยอย่างหนึ่งคือ
อืม อืมอืม
trekking pole ก็คือไม้โพนั่นเองครับ
อืม
ซึ่ง ก็ไปหาเลือกชมได้เลือกแล้วแต่
เนี่ยทุกคนดูรูปนี้ดูรูปนี้อันนี้นี่ก่อนนี่คือตอนปล่อยตัวต๊อปก็ถือไปเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็ถือแบบนี้ก่อนแล้วก็ถึงเปิดอีกทีหนึ่งตอนที่เราจะขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็วิธีการใช้ก็
อืม
ถ้าใครใช้ไม่เป็นมันจะเป็นภาระ
แล้วเป้น้ำล่ะเนี่ยผมเห็นคุณสะพายอยู่น่ะใช่ป่ะใช่เป้น้ำป่ะ
เป้น้ำ เป้น้ำนะครับผมเป้น้ำเนี่ย ก็ เราจะดูอย่างนี้ดีกว่า
อืม
หลักๆเป้น้ำเนี่ย มันก็จะสัมพันธ์กับระยะวิ่งด้วย สมมุติว่าถ้าเราวิ่ง
basic เลย20อ่ะ
25
อืม
ถึง30โลเป้น้ำ5ลิตร จุ5ลิตรถึง10ลิตรเนี่ยก็พอแล้วแต่ถ้าเราวิ่งระยะอัลต้าขึ้นไปอย่างเงี้ย40ถึง80โลเราอาจจะต้องใช้ตั้งแต่10ลิตรขึ้นไป
ครับ
ที่จุความจุ
อืม
ซึ่งบางที เป้น้ำเนี่ยถ้าเราใช้จุเยอะเกินไป มันจะเป็นภาระเราเพราะว่ามันจะ
หนักภาระอีก แล้วผมเห็นมีข้างล่างล่างขวาล่างขวาอะไรล่างขวาเจลอะไรพวกนี้เนาะ
ก็ ล่าง
เจลข้าวต้มมัดมีไหมข้าวต้มมัดมีไหม
ใช่ อ่า เขาเรียกว่าอาหาร
อืม
คือใน race คือ ใน race ของแต่ละ race เนี่ย เขาก็จะกำหนดไม่เหมือนกันแต่ต้องมีอาหาร บางคนถนัดเคี้ยวกินได้อันนี้คือระยะ105กิโลครับ
อ่ะ100 โลต๊อบกินเจลกี่ซองเนี่ย
100โลกินเจลกี่ซองผม plan ไว้ทุก8กิโล
อ่า
อย่างอันเนี้ย วิ่ง168กิโลครับ
โอ้โห168
168กิโลผมหมดเจล1ลังหมด
ท่านผู้ชมครับคุณเสียบไปเต็มพุงเลยมั้ยเนี่ยเจลเนี่ย วิ่งเทรลเป็น100 โลตีนพองไหมครับ มีตุ่มน้ำพองไหมครับ
ไม่พองครับ แต่ก่อนตีนพอง คือพอโดนน้ำแล้วมันจะพองเองโดยอัตโนมัติพอวิ่งระยะไกลยังไงก็พอง
อืม ไกลๆอืม
สิ่งที่เราทำคือเราใช้เทป นี้
อืม
พันเท้าเลยฮะ
อืม
พันเท้า แล้วพันทุกนิ้วมันจะไม่พอง
อืม
อาหารแต่ละประเภทแต่ละคน จะกินไม่เหมือนกันอย่างผมกินอาหารที่ขบเคี้ยวเช่น พวกข้าวต้มมัดหรืออะไรก็แล้วแต่กินไม่ได้ บางคนถนัดการกินการเคี้ยวมากกว่ากินไส้กรอกอะไรเงี้ยก็คือไลฟ์สไตล์ของการกินแต่ละคนไม่เหมือนกันคือกินอะไรที่ให้พลังงาน
ครับ
ตอนนี้ อย่างถุงเท้าอย่างคู่นี้ครับ
อืม
ถุงเท้าแบบเนี้ยคือมันจะมีถุงเท้าธรรมดากับถุงเท้าแบบผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมันจะมีดอทยางตรงเนี้ยครับ
มันกันสลิปป่ะมันกันสลิปกับเท้าป่ะ
ใช่ครับ
รองเท้า
เวลาเรา
ดาวฮิล
downhill อ่ะ ใช่ครับมันนิ่งมาก ระยะ ultra ขึ้นไปตั้งแต่บางทีระยะตั้งแต่80กิโลระยะ100โลขึ้นไปอะครับผมเขาจะมีอุปกรณ์บังคับคือเสื้อกันลมกันฝน นะครับผม
อืม
เห็นสีชมพูนี่ไหมครับ แต่ race ของ UTMB จะเป็น
อืมอืม
race เฉพาะก็คือ ปกติเสื้อกันลมกันฝนอันเนี้ยก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องมี เหมือนกัน
อืม โอ้เพียบจริง
ปกติขอเสริมอีกนิดนึงอันนี้คือเสื้อกันลมกันฝนแบบปกติซิปมันก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้เลยครับ
ๆอืม
หาซื้อได้ทั่วไปแล้วแต่แบรนด์ตามเงินตั้งแต่มีตั้งแต่
ทำเงิน
หลักพันต้นๆจนถึงหลักหมื่นแล้วแต่ตัวเองอยากได้
อืม
ก็ทั่วไปเลยครับแต่พอ
อืม
race ที่เป็น race major อย่างปีนี้ครับผมประเทศไทยเรา
ครับ
Thailand by UTMB ได้เป็นสนามWorld Major ของโลกเป็นสนามหลักของโลก3สนามนะครับผมเป็นเอเชียแปซิฟิก
ครับ
ซิปของเขาเนี่ยของ UTMB อ่ะเขาจะกำหนดมาเลยว่า เสื้อกันลมกันฝนเนี่ยจะต้องกัน 100% ก็คืออย่างซิปอย่างเงี้ยครับ จะตะเข็บจะไม่มีรอยต่ออะไรเลยจะต้องเป็นแบบนี้เลย
โอ้โหอืม
คือเขาจะตรวจอุปกรณ์ที่เข้มมากเราจะต้องมีซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็จะมี
อืม
แพงและต้องแพงมากไม่มีถูก อะไรประมาณนั้นดูสนามประมาณนี้ครับแล้วก็
อืม
เทคนิคอีกอย่างนึงแต่เทคนิคอีกอย่างนึงเวลาที่เราวิ่งตอนหน้าหนาวตอนหนาวๆตอนตั้งแต่เลขตัวเดียวประมาณ7องศา9องศาประมาณนี้ครับ คือ ส่วนตัวของผมเลยนะครับ หยุดให้น้อยก้าวให้เยอะก้าวตลอด
โอ้โห
เท่านั้นคือถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่
อืม
ความหนาวจะเข้ามาหาคุณทันที เวลาเราเข้า
อืม
station ในทุก station สิ่งที่ผมเจอมากับตัวเองเลยนะครับตอน UTMB ล่าสุดเนี่ยครับที่100 ไมล์ครับ
อืม
มันหนาวถามว่าหนาวไหมหนาว
<coughs>
พอเราเข้า station แป๊บเดียวเราเข้าประมาณ5นาที มือเราจะเย็นมากแล้ว
อืม
คือถ้าเราหยุดแล้วนั่งพัก มันบางคนมันหมายถึงกับ แบบมันไปไม่ได้แล้ว DNF เลยก็มีเพราะมันหนาวแล้วจบ
จบเลย อืม
ทุกคนก็จะห่อเป็นห่อฟอยล์
ครับ
ทุกคนก็จะถูกห่อด้วยผ้านี้เพราะว่าหนาว
อืม อืม
ดังนั้นผมทำก็คือ เข้า
รีบไป
แล้วก็รีบออกเพราะว่าพอรีบออกพอร่างกายเราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลามันจะเริ่มอุ่นขึ้น
ครับ
ถ้าเราหยุดหรือว่าเดินนาน มันจะทำให้เราหนาวดังนั้นวิธีคือ วิ่งจ็อกบ้างเดินบ้างสลับกันไปร่างกายเราจะอบอุ่นครับ
อืม โอเคครับก็สาระเต็มเปี่ยมนะครับท่านผู้ชมคนนี้ลากกันยาวๆมาไม่ใช่วิ่งนะครับคุยครับผมเป็นชั่วโมงนะครับสุดท้ายครับถ้าคุณอยากแก้หนาวเสื้อกันหนาวตาม budget แล้วก็เข้าอย่าหยุดใช่ไหมเข้าไปที่ซุ้มแล้วก็รีบๆออกนะครับคุณต๊อบวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมความรู้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจไปผมว่าไม่มากก็น้อยและที่สำคัญครับพรุ่งนี้ทุกๆคนครับออกวิ่งด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับคุณต๊อบสำหรับวันนี้ก็ MTalks ฟังแล้วพี่ต้องขอขอบคุณคุณต๊อบมากๆนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน MTalks ฟังแล้วฟิตทำรายการดีๆแล้วก็เชิญนักวิ่งเก่งๆหน้าใหม่มาเรื่อยๆทั้งมาเมาส์มอยคุยกันแล้วก็มา test VO2 Max ที่ร้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณต๊อบสวัสดีครับ